ลงการไปเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยมันมีปฏิกิริยานะคะทั้งฝั่งเสื้อแดงเขาบอกว่าหมออาจารย์หมอทั้งนั้นเลยออกมาพูดในแนวทางที่ไม่ตรงกับเขาแบบนี้มันทำใจไม่ได้อย่างนี้แสดงว่าหมอไม่เป็นกลางนี่นะหมอรู้สึกยังไงคะ
ก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนของ กลุ่มแพทย์นะคะ
ค่ะ
คือสิ่งที่อยากบอกก็คือพระพุทธศาสนาสอนเราให้รู้จักแยกแยะชั่วและดีค่ะไม่เคยมีกลาง โตโตกันแล้วอะค่ะมันต้องแยกแยะได้อะค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือหมอเป็นหมอเด็ก ฉะนั้น แล้วเราจะสอนลูกหลานของเราได้ยังไงว่าอะไรชั่วอะไรดีค่ะ และสุดท้ายที่อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคน
ค่ะ
ก็คือขอบคุณมากที่ทุกคนกล้าที่จะเลือกว่าจะอยู่ข้างความดี กล้าที่จะออกมาต่อสู้กับความชั่วร้าย และอยากบอกพี่น้องประชาชน ทุกคนนะคะ ว่า พวกเราหมอหมออยู่ข้างประชาชนค่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ การที่บอกว่า ถ้าหากว่าไม่ออกมาอย่างนี้จะบอกได้ไงว่าอะไรชั่วอะไรดีและการสอนที่ดีที่สุดก็คือการทำให้ดูค่ะ นี่คือการทำให้ดู ว่าการต่อสู้เพื่อความถูกต้องการยืนหยัดในความถูกต้องทำยังไงนี่คือความกล้าหาญที่สุดของผู้ที่รู้ถูกรู้ผิดค่ะ
ขอถามคุณหมอนะครับว่า ถ้าคุณหมอจะพูดตอนนี้เชื่อว่า คณะรัฐมนตรีหลายท่านก็ดูอยู่ นายกรัฐมนตรีอาจจะได้ข่าวอาจจะมีคนไปบอก อยากจะฝากอะไรไปถึงนายกรัฐมนตรีอยากจะฝากอะไรไปถึงพี่ชายของเขาบ้างครับ
ทุกท่านได้เลยค่ะถ้าทางจะมีอะไรในใจทั้งนั้น
ครับ ก็คงจะขอว่าขอให้เขาหยุดได้แล้วครับที่เขาทำร้ายประเทศชาติและประชาชนถึงขนาดนี้ แต่ถ้าคุณไม่หยุดคุณไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ประเทศไทย
คุณหมอไพศาลมีอะไรไหมครับ
ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าวันนี้นะครับทำไมเราต้องปฏิวัติก่อนที่จะเลือกตั้ง วันนี้พวกเราเป็นน้ำดีใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับ เป็นน้ำดีทั้งหมดเลย วันนี้นะครับเราจะเอาน้ำดีเนี่ยสิบห้าล้านคนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมาล้างเอาน้ำเลวออกไปก่อน ถ้ามันจะมีเลือกตั้งก่อนที่จะเอาน้ำเลวออกไป ทุกคนที่มันจุ่มในน้ำเลวมันก็ดำไปก่อนแล้วครับ
มีเพิ่มเติมไหมคะ
มีท่านไหนจะฝากถึงพี่น้องตระกูลนี้เพิ่มไหมครับ
อยากเห็น แล้วว่าอยากจะเห็นประเทศไทยเป็นอย่างไรคะ
พอดีได้ไมค์มาขอก่อนเลยนะครับ ก็ไม่ฝากอะไรถึงเขาสองคนหรอกครับ แต่จะฝากพี่น้องบอกว่า
ค่ะ
นอกจากกลุ่มแพทย์กลุ่มนี้แล้วนะครับยังมีกลุ่มแพทย์ที่อยู่กับพี่น้องมาตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกวันเลยนะครับสี่สิบกว่าวันแล้วนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแพทย์อาสานะครับที่ตั้งแต่นางเลิ้งนะครับ มัคควาน ผ่านฟ้านะครับขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยครับ อยู่กับพี่น้องตลอดเลยครับตั้งแต่พี่น้องโดนแก๊สน้ำตาโดนกระสุนจริง กลุ่มแพทย์อาสาพยาบาลอาสาอาสาสมัครทุกคนอยู่กับพี่น้องตลอดพี่น้องไม่ต้องกังวลครับ ผมขอรับรองครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่ คิดว่าการประท้วงครั้งนี้ของเราเนี่ย เปลี่ยนแปลงประเทศอย่างชัดเจนนะคะ ก็คือ เรากระตุ้นให้เกิดจิตสำนึกของการรักชาติ จิตสำนึกของการ ต้องทำความดี และจิตสำนึกของการกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ พ่อของเราค่ะ เราอย่าทำให้ท่านเหนื่อยไปมากกว่านี้ค่ะ เราต้องช่วยกันดูแลประเทศของเรา
อยากจะเรียนถามคำถามสุดท้ายนะคะ ในฐานะที่เรียกว่าเป็นปัญญาชนเป็นครูบาอาจารย์เป็นคุณหมอนะคะ ที่คิดว่ายังมีอีกหลายส่วนในสังคมไทย ที่คิดเหมือนที่คุณหมอคิดนี่แหละแต่ยังไม่กล้าที่จะก้าวออกมาเพื่อที่จะประกาศจุดยืนของตนเองอยากจะฝากอะไรถึงเขาเหล่านั้นบ้างคะ
ขออนุญาตฝากถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำความดี ผมเชื่อว่าทุกคนมีเบื้องหลังของความกลัว นะครับ เพราะพวกเราเป็นเด็กเราไม่มีใครปกป้องพวกเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คือเราต้องก้าวพ้นความกลัวก่อน เช่นเดียวกันที่พี่น้องมาอยู่ที่แห่งนี้ที่พวกเรามาขึ้นเวที เราต้องก้าวพ้นความกลัวและความดีจะปกป้องพวกเราทุกคนครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณหมอผู้กล้าทั้งหมดบนเวที และผู้กล้าอื่นๆที่พร้อมจะก้าวออกมาพร้อมกับพี่น้องค่ะ
ขอบคุณคุณหมอทุกท่านมากครับ วันนี้บุคลากรทางการแพทย์ออกมากระตุ้นเตือนจิตสำนึกของรัฐบาล จะหนาอยู่ทำไม จะดื้ออยู่ทำไม ออกไปเถอะครับ
ออกไป
ขอบพระคุณมากค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหมอครับ